สวัสดีครับผมเฟนเดอร์นะครับวันนี้อยู่ในรายการเล่าประวัติศาสตร์ไปกับแอป Google Earth EP ที่ 12 แล้วนะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับ หลังจากห่างหายไปนานเลยนะครับ ก็สำหรับ EP นี้นะผมจะมาสำรวจเส้นทางรถไฟสายหนึ่งซึ่งครั้งหนึ่ง เคยเป็นที่รู้จักของหลายๆคนนะนั่นก็คือเส้นทางสายชุมทางหาดใหญ่สงขลานั่นเองนะครับ ก็สำหรับเส้นทางนี้นะครับเปิด ให้บริการตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 6 นะครับ เมื่อปี 2456 นะครับ แล้วก็ยกเลิกนะครับ เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2521 นะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยตอนแรกเนี่ย หลังจากยกเลิกเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็ยังมีการรักษาเขตทางไว้อยู่นะครับ แต่ว่า ปัจจุบันนี้นะครับเส้นทางสายชุมทางหาดใหญ่สงขลา มีเส้นทางที่ค่อนข้าง ชำรุดมากพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็เหลือเส้นทางให้เราสำรวจจริงๆเนี่ยแค่บางช่วงเท่านั้น นะครับ แต่ว่าก็มีข่าวดีนะครับ อีกไม่นานนี้ก็น่าจะมีโครงการที่แบบจะทำจาก ชุมทางหาดใหญ่ไปสงขลาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือฟื้นฟูเส้นทางเก่านะครับ แต่ผมว่าก็คงยากแหละ <laughs> ก็คงยากแหละ เพราะว่าเส้นทางสายเก่านี่โอ้โหชำรุดมาก เดี๋ยวท่านผู้ชมก็น่าจะรู้นะครับว่ามันชำรุดมากขนาดไหนนะครับ ก็สำหรับตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีชุมทางหาดใหญ่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น เส้นทางถ้าเกิดท่านผู้ชมจะไปสุไหงโกลกนะครับ นี่ถ้าไปสุไหงโกลก ตรงนี้นะครับจะเป็นทางแยก ระหว่างเส้นทางสายใต้ที่ไปปลายทางถึงสุไหงโกลกกับ เส้นทางที่ไป ปะดังเบซานะประเทศมาเลเซียนะครับ โอเคแต่เราจะไม่โฟกัสถึงจุดนี้ครับ ให้ท่านผู้ชมนะครับย้อนมานะครับ เส้นทาง ที่หันหน้าเข้ากรุงเทพนะครับ อันนี้คือหันหน้าเข้ากรุงเทพนะครับ แล้วสังเกตตรงทางขวานะครับ เนี่ยครับเลยสะพานนี้ไปนิดนึง จะเห็นราง เล็กๆนะครับ ตรงนี้เลยนะครับรางเล็กๆโอเคเดี๋ยวผมลงไปดูดีกว่านะครับ นี่แหละครับคือเส้นทาง แยกระหว่าง เส้นทางสายใต้กับเส้นทางสายสงขลานะครับนี่ครับรางนี้นะครับที่เข้าไปในดงหญ้าเนี่ยนะครับคือเส้นทางสายสงขลา นะครับ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยพอแยกจากชุมทางหาดใหญ่แล้วเนี่ย เส้นทางมันจะเห็นพอเห็นบ้างนะครับ มันก็จะมีพวกต้นไม้มีบ้าน นะครับที่ สร้างทับเส้นทางไว้เลยนะครับ แต่เอาจริงผมว่าก็คงเป็นการยากนะครับถ้าจะฟื้นฟูกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ย นะครับ ปัจจุบันนะ สิ่งที่ยังหลงเหลือและเห็นชัดเจนที่สุดก็น่าจะเป็นสถานีรถไฟสงขลานะครับซึ่งเพิ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ ก็ปรับปรุงซะสวยเลยนะครับสถานีรถไฟสงขลาหลังจากที่ทิ้งร้างมาเป็นเวลานานนะครับ แล้วก็มันจะมีสะพานเหล็กด้วยนะครับ FC รถไฟทักมานะครับขอโทษ แล้วมันจะมีสะพานเหล็ก ใหญ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็น่าจะรู้กันนะครับ โอเคนะไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆช่วงที่ออกจากชุมทางหาดใหญ่ช่วงแรกๆนะครับเส้นทางสายสงขลาก็จะ ขนานไปกับเส้นทางรถไฟสายใต้นะครับ เนี่ย ก็จะ ขนานไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ยจนถึงตรงนี้นะครับ พอเลยมาจากช่วงนี้นะครับ เส้นทางรถไฟก็จะเริ่ม โค้งนะครับ นะครับสังเกตดีๆนะครับเพราะว่าจะสังเกตยากนิดนึง นะครับเส้นทางจะเริ่มโค้งออกมาจากเส้นทางสายใต้นะครับ เส้นทางสายใต้ก็คือจะโค้งไปนะครับ ส่วนสายสงขลาก็ จะเริ่มตรงมานะครับ ซึ่งสิ่งที่ทำให้เราเห็นชัดที่สุดก็คือมันจะมีพวก ต้นไม้พวกอะไรเนี่ยบังเป็นคันทางชัดเจนนะครับซึ่งทำให้เราสามารถ สังเกตได้นะครับ ผมไม่กล้าฟันธงนะครับว่าเส้นทางที่ผมค้นหานี้คือสายสงขลาจริงๆผมไม่กล้าฟันธงนะครับเพราะว่า บางทีบางจุดอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่มีร่องรอยอะไรเหลือแล้วก็ได้นะครับบางจุดมันก็เป็นถนนไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นบางจุดผมไม่กล้าฟันธงนะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่าดราม่ากันนะครับถ้าเกิดสำรวจผิดนะครับ เนี่ยเส้นทางก็จะ มาเรื่อยๆแล้วก็เราจะมาถึงอีกจุดหนึ่งซึ่งผมคิดว่าชาวสงขลาเกือบ 100% ก็ ไม่เคยรู้มาก่อนนะครับนั่นก็คือตรงนี้นี่เองนะครับ ถ้าเกิดมันถ่ายเห็นทะเบียนรถใครก็ขอโทษด้วยนะครับนี่ครับผม นี่คือตอม่อของสะพานรถไฟสายสงขลา ที่ เห็น เกือบชัดเจนที่สุดนะครับนี่ครับนี่คือเสาตอม่อนะครับ แล้วก็เป็นรางรถไฟที่เขาวาง คั่นไว้นะครับ จุดนี้คือเห็นชัดนะครับพอสมควรอ้าว กดออกเฉยนะ เนี่ยครับ หลังจากนั้นเส้นทางก็จะ มาเรื่อยๆนะครับเส้นทางก็จะมาเรื่อยๆก็จะมี พวกต้นไม้อะไรปกคลุมหมดนะครับ แล้วก็ตรงถนนตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่าชื่อถนนอะไรลพบุรีรามเมศหรือเปล่าไม่แน่ใจ ใช่หรือเปล่า ใช่ครับถนนลพบุรีรามเมศ นี่ครับสังเกต ดีๆครับนี่ครับผม นี่คือ รางรถไฟของเส้นทางรถไฟสายสงขลานะครับแต่จุดนี้จะเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ อย่างน้อยก็ยังมีสันรางโผล่มาให้เห็นนะ ถึงบอกครับว่าเส้นทางสายนี้ค่อนข้าง ยากนิดนึงในการสำรวจนะครับ มันก็นานแล้วนะครับตั้งแต่ยกเลิกมันตั้งแต่ 2521 จนตอนนี้ 64 แล้วเท่าไหร่แล้วล่ะ เท่าไหร่แล้วล่ะ 40 43 ปีแล้วนะครับ เนี่ยมันจะมีพวก เดี๋ยวแป๊บนึงผมต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่ <laughs> นี่แหละครับคือปัญหาสำคัญคือ การสำรวจเส้นทางสาย หาดใหญ่สงขลา มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ มันอาจจะมีผิดพลาดบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่า ผมไม่ได้เป๊ะมากขนาดนั้น ก็แค่สำรวจเพื่อ แค่พอรู้เฉยๆนะว่า แนวทางมันน่าจะเป็นยังไงนะ <coughs> คือแนวทางรถไฟมันต้องอยู่ช่วงประมาณนี้แหละนะครับ ลงไปดูอีกรอบหนึ่งนะ เพื่อให้ชัวร์ที่สุดเราต้องลงไปดูนะครับ จะได้เห็นชัดเจน นี่มันจะมีอยู่ช่วงนึงนะที่แบบมันทำเป็น นี่ไง นี่ไงกำลังพูดถึงเลย นี่ครับผม เห็นเป็นสันรางที่แบบชัดเจนมากนะครับ ซึ่งก็ตรงเข้าไปในร้านใครไม่รู้ <laughs> นะครับ เนี่ย เห็นเป็น เส้นทางที่แบบชัดเจนนะ พอสมควร นะครับ โอเคผมพอกำหนดทิศทางได้แล้ว แต่ช่วงที่มันยากที่สุดก็คือช่วงที่ใกล้ถึงสงขลาเนี่ย มันยากที่สุดเพราะว่าปัจจุบันคือตัวเมืองสงขลามันเจริญมากแล้วครับท่านผู้ชม ก็เลยทำให้มีการสร้าง บ้านเรือนนี่ครับผม นี่คือสะพานรถไฟ สะพานโครงเหล็กนะครับของเส้นทางรถไฟสายสงขลา แต่คือผมลงไปสำรวจไม่ได้นะครับ เนี่ยมันลงไปไม่ได้ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้ข้ามแม่น้ำอะไร ผมว่าไม่ไปไกลดีกว่า <laughs> ไม่ไปไกลดีกว่านะครับ เดี๋ยวหลงนะ โอเคครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงไปตรงนู้นจะเป็นสะพานรถไฟนะครับ อยู่ตำบลคลองแหนะครับ คือปัจจุบันนี้คือในตัวเมืองสงขลามันเจริญมากแล้วครับ แล้วก็มีการสร้างตึกสร้างอะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมด นะครับ แล้วมันก็ทับรางรถไฟด้วยนะครับ ระดับหนึ่งก็เลยทำให้ เราจะมองเห็นไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เนี่ยช่วงนี้ก็เริ่มไม่ค่อยชัดเจนแล้วนะครับ ช่วงที่พ้นจากชุมทางหาดใหญ่มาเนี่ย นะครับ คือทางรถไฟสายสงขลาบางส่วนก็เป็นถนนไปแล้วนะครับ หรือไม่บางส่วนก็ อยู่ภายใต้ตึก ใน <laughs> อยู่ภายใต้ตึกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ แนวทางรถไฟบางส่วนนะครับ อย่างที่บอกไปนะว่าถ้าเกิดสำรวจผิดก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าผมไม่ได้เป๊ะมากขนาดนั้นนะครับ เราแค่ พอรู้พิกัดเฉยๆว่า ทางจริงๆเมื่อก่อนน่าจะเป็นยังไง นะ แต่ถ้าเป็นเส้นทางสายอื่นอย่างเช่นตลาดหนองคายอะไรเงี้ย แต่ตลาดหนองคายเขารื้อรางเก็บแล้วนี่หว่า <laughs> นะครับผมไปดูคลิปเส้นทางสายตลาดหนองคายที่ผมทำคลิปไปก็มีคนคอมเมนต์แบบเยอะมาก ซึ่ง 100% ก็จะออกมาบอกว่ารางรื้อแล้วครับพี่ <laughs> ทั้งคือเอาจริงๆผมก็รู้แล้วนะ ผมก็รู้แล้วนะผมดูโพสต์จากพี่แบงค์เนี่ยแหละ นะพี่แบงค์สุรสิงห์พระพาสวรรค์นะครับผมติดตามอยู่นะครับ ก็เห็นพี่เขาโพสต์แล้วนะครับ คือ ตอนแรกคิดว่าเขาจะปรับปรุงทางใหม่นะ แต่จริงๆไม่ใช่เขารื้อรางเก็บ <laughs> แล้วจะมารื้อเพื่อนะครับ โอเคทางรถไฟน่าจะตรงมาประมาณนี้นะครับ วันนี้เริ่มมั่วแล้ว <laughs> เริ่มมั่วแล้วระดับหนึ่งนะ คือทางรถไฟมันไม่น่าจะโค้งอะถ้าเป็นไม่ได้อะนะ เริ่มเละแล้วเริ่มเละแล้วเอาจริงๆอันนี้คือจริงจังจริงๆแล้วก็ GG ด้วย <laughs> โอ้มันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว <laughs> คือผม บางคนอาจจะถามทำไมผมยึดเส้นทางตรงก็เพราะว่า ทางรถไฟส่วนใหญ่อะเขาจะสร้างเป็นทางเส้นตรงมันจะเป็นโค้งแค่บางจุดนะ มันจะเป็นโค้งแค่บางจุดเท่านั้นนะ เดี๋ยวมันจะมีช่วงที่มันไปเชื่อมกับถนนใหญ่นะครับ เห็นปัจจุบันเนี่ย เริ่มพัฒนามากขึ้นแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่าทางรถไฟจะเบี่ยงไปทางขวานะครับ ใช่หรือเปล่า <laughs> อันนี้ผมก็ไม่อาจรู้ได้นะ เนี่ยเห็นแนวรางนิดนึงอะ แต่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าต้องลงไปดูนะ เนี่ยมัน ไม่ปรากฏอะไรแล้วอะนะ ถึงบอกนะว่าสายนี้มันค่อนข้างจะสำรวจ มันจะสำรวจยากสักนิดนึงนะ นี่ผมว่าทางคันนี้แหละผมว่าน่าจะใช่ อะไรวะเนี่ย ทะเล ผมเห็น เริ่มมีความหวังแล้ว <laughs> ผมเห็นสะพานรถไฟแล้วครับเห็นสะพานรถไฟขนาดเล็กด้วย นะครับนี่นะครับนี่เห็นแล้ว นี่เริ่มมีความหวังแล้ว <laughs> เริ่มมีความหวังแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อกี้สตันไปหลายสิบวิเหมือนกัน นะครับ โอเคคือ ที่ผมทำคลิปนี้ก็คืออยากให้ทุกคนได้รู้นะครับว่า ครั้งหนึ่งนี่ครับผม นี่คือสะพานรถไฟ โครงเหล็กบนเส้นทางรถไฟสายสงขลาที่ผมพูดได้เต็มปากเลยว่าสมบูรณ์ที่สุดนี่ครับ นี่ครับสมบูรณ์ที่สุดครับ สะพานรถไฟ น้ำน้อยครับ แล้วจะเซ็นเซอร์ทำไมวะเนี่ย เอ้า มันเป็นระบบ Google มันเองเนี่ย นี่ครับผม สะพานรถไฟ น้ำน้อยครับผม ของเส้นทางรถไฟสายสงขลา ถือว่าเป็นสะพานที่แบบว่าสมบูรณ์มากนะครับ แล้วก็ เขาน่าจะจัดเป็นที่ท่องเที่ยวแล้วนะ ส่วนตัวผมก็สนับสนุนนะ ได้ทำให้ทุกคนได้มา ศึกษาเรื่องราวมากขึ้น แต่เท่าที่ผมเคยไปดูบางคลิปนะ มันจะมีเรื่องราวเรื่องผีด้วยนะ <laughs> เรื่องผีด้วยนะ แต่ผมไม่เล่าดีกว่านะ ตอนนี้เวลา 3 ทุ่มกว่าๆ เดี๋ยวนอนไม่หลับนะกลางคืนไม่ไหว <laughs> นะครับ ไม่เล่าเรื่องผีดีกว่า โอเค เริ่มมีความหวังแล้ว เริ่มมีความหวังแล้ว <laughs> นะครับ สำรวจ กันไปต่อนะ ถนนนี้ก็น่าจะสร้างมา คู่กันตั้งแต่ตอนที่ทางรถไฟสายสงขลายังเปิดอยู่นะครับ คิดว่าอย่างนั้น <laughs> คิดว่าอย่างนั้น นะ ตอนนี้เริ่มไม่เห็นทางรถไฟแล้วนะ คือมันจะชวนผมปวดหัวมากเลยแหละ ก็คือตรงที่มันค่อน คือถ้าผมจำไม่ผิดนะ เส้นทางนี้มันจะ เฉียงไปเฉียงมากับถนนเนี่ยแหละ <laughs> นะครับ ถ้าเราไปถึงสถานีรถไฟสงขลานั่นก็คือจุดหมายปลายทางของเรานะครับ คือถ้าเป็นช่วงนี้ถ้าเกิดลงไปสำรวจแล้วเนี่ย มันไม่พบตัวรางแล้วนะ มันไม่พบตัวแม้แต่สันรางนิดเดียวมันก็ไม่ปรากฏแล้ว <laughs> มันก็ไม่ปรากฏแล้วนะครับ อันนี้คือผมเอาจริงๆผมสำรวจมาก่อนแล้วนะครับ ผมสำรวจมาก่อนแล้ว ก่อนจะมาทำคลิปนี้นะครับ ก็คือเพื่อความมั่นใจด้วยนะครับ ระดับหนึ่ง เอ๊ะ เดี๋ยวทำไม เส้นทางมันแปลกๆวะ ผมว่าเริ่มแล้ว <laughs> เริ่มหลงอีกแล้วนะครับ ผมว่าเส้นทางเนี้ย โอ้ เริ่มแล้ว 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 เอาจริงๆ น่าจะใช่ น่าจะใช่ ขอเถอะ ขอ <laughs> คือตอนนี้เรามาร่วมสวดมนต์ภาวนาไปด้วยกันนะครับ ขอให้เส้นทางนี้ไปถึงสงขลานะ ใช่ไหมวันนี้ ผมว่าน่าจะใช่นะ อันนี้คือ สวดมนต์ขอให้ใช่นะ เอาจริงๆ อันนี้คือสวดมนต์จริงๆนะ ขอให้ใช่ เพราะว่า อย่างที่บอกครับ สายสงขลามันไม่ง่าย <laughs> มันไม่ง่ายนะครับ นะครับแล้ว โอเคนะครับเรา ใช่ใช่คุ้นๆแล้ว คุ้นๆแล้วนะครับ เริ่มคุ้นแล้ว เฮ้ย โอ้ย แหม อะไรวะเนี่ย โอ้ย คือมันจะดีอยู่แล้ว มันจะดีอยู่แล้ว แต่ประเด็นคือ Google มันเล่นพี่เลน Google มันเล่นพี่เลนครับ ขอความเป็นธรรมด้วย นี่อะไรเนี่ย ผม ต้องหาวัดนั้นให้เจอ วัดอะไรวะ โอ้ย ขอความเป็นธรรมด้วยครับ <laughs> ขอความเป็นธรรมด้วยครับ Google มันเล่นพี่เลนครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าเกิดว่า สำรวจแล้วมันพลาดนี่ขออภัยด้วยนะครับ พูดขออภัยมาหลายครั้งแล้ว <laughs> นะ เพราะว่าเนี่ย Google มันเล่นพี่เลนเนี่ย โอ้ย Facebook มันก็แจ้งจัง โอเคงั้นผมขอกลับไปเริ่มใหม่ดีกว่านะครับ เพื่อความชัวร์นะ โอเคผมว่าน่าจะเส้นทางนี้นะ ใช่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  โอ้ โอ้ Google Earth มันเล่นพี่เลนครับท่านผู้ชมต้องเข้าใจ <laughs> ต้องเข้าใจด้วยนะครับ ใช่วัดบางดานเนี่ย แล้วเส้นทางมันเฉียงมาอย่างเงี้ยเหรอ สาธุขอให้ใช่ <laughs> ขอให้ใช่ คือแบบ ตาต้องดีจริงๆนะครับ นี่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 เห็นแล้ว โอ้ยเริ่มมีความหวังแล้ว เป็นไง พอท่องนะโมสามจบเป็นไง <laughs> ได้เลยเป็นไง สุดยอด นะ จะลงไปได้ไหมเนี่ย เห็นไหม ไม่เห็น ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับที่ไม่ช่วยเลยเลย แต่มีทางเชื่อไหม ขอให้เห็น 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 ขอให้เห็นเถอะ แต่เห็นอยู่บางจุด เย้ <laughs> เย้ ได้สักทีเว้ย แล้วทางรถไฟน่าจะเป็นถนนแบบนี้ไปยาวๆนะครับ โอเค มา ยาวๆนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ไปเรื่อยๆ ตอนนี้ทางรถไฟก็เริ่มโค้งมานิดนึงนะครับ เริ่มโค้งมาแล้ว เห็นแล้วคิดถึงตลาดล้มหุบเมื่อหลาย EP ที่ผ่านมา <laughs> นะครับ เห็นแล้วคิดถึงตลาดล้มหุบเลยนะครับ มันคล้ายๆกันเลยนะ เอาแต่ทางรถไฟไปไหนแล้ววะเนี่ย โอเค เริ่มเห็นแนวทางแล้วนะ คือถ้าตามหลักแล้วนะครับ เส้นทางรถไฟนี้จะต้องไปเจอกับ สถานีรถไฟสงขลานะครับ ซึ่งเป็นตัวอาคาร หลังคาสีแดงอะพูดง่ายๆนะ วัดหัวป้อมนอก ขอโทษดีถ้ามีเสียงเข้ามานิดนึงเพราะว่า ขอเหอะ ขอเหอะ ขอให้ใช่ นี่นะครับ นี่เลย เยี่ยม โอ้โห finally finally นะครับ โอเค นี่ครับผม นี่คือสถานีรถไฟ นี่คืออาคารสถานีรถไฟสงขลา นะครับ ซึ่งยกเลิกไปตั้งแต่ปี 2521 นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ได้รับการบูรณะนะครับ แล้วก็น่าจะได้รับการขึ้นทะเบียนจากกรมศิลปากรเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นี่ finally เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นป้ายสถานีรถไฟสงขลานะครับ โอเค แต่ไปดูข้างหน้าได้ไหม ภารกิจเสร็จสิ้นนะครับผม โอ้โห นี่นะครับ พอมา ข้างหน้านี่จะเห็นเด่นเลยนะครับ เนี่ยผมสถานีสงขลานะครับ ก็น่าจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับสำหรับ นักท่องเที่ยวนะครับ ได้มาชมความสวยงามนะครับ ของตัวสถานีอายุ100กว่าปีมาแล้วนะครับ นี่ นะเป็นกระเบื้องรูปว่าวนะครับ กระเบื้องแบบนี้ ซึ่งก็เป็นแบบที่ค่อนข้างนิยมมากในสมัยนั้นนะครับ นี่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เส้นทางนี้มันจะมีทางรถไฟที่เชื่อมไปถึงทะเลนู่นเลยนะครับ แต่ว่า ถามว่าผมจะไปไหม ไม่ <laughs> ไม่นะครับ เหนื่อยมากแล้ว นะแค่มาถึงสถานีสงขลาปลายทาง แล้วเนี่ยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่ผมสำรวจเส้นทางสายสงขลานะครับ ก็ถ้ามีจุดไหนที่ผิดพลาดนะครับ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกนะครับ เส้นทางนี้มันค่อนข้างฮารุโหดนะครับผม อย่างที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็โอเคครับสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ ก็คอมเมนต์บอกด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ มาทำให้นะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์นะไม่ต้องห่วง <laughs> นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ละกันนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เล่นสงกรานต์ให้สนุกครับ สวัสดีครับ